จ่อกับตัว ผมจะไม่จดจ่ออยู่กับตัวไอ้ฟาร์มซอมบี้แล้วนะครับ คือตอนนี้ผมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใส่ นี่ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป คือผมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมา แล้วก็ทำการ นี่ครับ ให้มันยืนเฝ้า สปาวตรงนี้ครับ ผมจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อนะฮะ โอเค โชคดีเพื่อน สตีฟ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ เพราะว่า โอเค เราจะให้สตีฟทำการ ยืนเฝ้า สปาวซอมบี้นะครับ เพื่อที่ จะได้แบ่งหน้าที่กันนะครับ ไม่ใช่ดิ ผมจะได้ไปพัฒนาจุดอื่นๆต่อนะครับ มัวแต่มายืนเฝ้า ก็ไม่ไหวครับ โอเค โอเคครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มเห็ดกันดีกว่านะครับ แหลกจัง มีใครเข้ามาในเกม เข้ามาได้ยังไงครับ ผมยังไม่ได้อนุญาตให้เข้ามาเลยอะ เข้ามาได้อย่างไร โอ้ย แหลกแล้วเฮ้ย เน็ตกาก นายเน็ตนายมันกากอะ ทำให้เราแหลกอะ ขอเน็ตดีๆได้ไหม จะเข้ามาร่วมเล่นเนี่ย อย่าทำให้เราเป็นภาระเลยนะ ขอร้อง ขอร้องละ ดีมาก ดูมันเข้ามาแหลกเลย แล้วทำไมถึงบั๊ก เกิดอะไรขึ้นกับเชสพวกนี้ นี่คือบั๊กของแมปนี้ใช่ไหม โอเค นี่ก็คือบั๊ก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าไก่ก่อนดีกว่า รู้สึกว่าตรงนี้มันจะบั๊กแหลกๆไก่น่าจะเยอะละ ดูทรงละ เพราะว่ามีคนมาเกิดที่นี่บ่อยนะครับ เยอะจังเลยนะ ไม่เร็วเลยแกเนี่ย เหลืออยู่กี่ตัว 2 โอเค เกิดอะไรขึ้นกับ ของในเซิร์ฟเวอร์ lag เหรอ เริ่มมีการบั๊กแล้วครับ เริ่มมีการบั๊ก โอเค สงสัยเราต้องปิดเปิดใหม่นะครับ ชั่วคราว โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอออกเกมชั่วคราวนะครับ อาจจะหลุดสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวไปดูซิยังบั๊กอยู่หรือเปล่า โอเค เน็ตผมเนี่ยโคตรแรงอ่ะ เป็นไงอ่ะ ใช้เครื่องหนึ่งแล้วก็จอยเข้ามา บั๊กอยู่อ่ะ เฮ้ย หายบั๊กอ่ะ เดี๋ยวดูเชดดิ เชดบั๊กอยู่เปล่า เชดโดบั๊กอยู่เปล่า มันจะกระโดดทำไมเล่า มันจะลง โอเค เดี๋ยวเราเอาขนไก่ตรงนี้ไปกินดีกว่า ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ช่างมัน เดี๋ยว ณจุดนั้นขอเสียงหน่อยครับ โอเคณจุดนั้นมีเสียงซอมบี้ตายทุกวินาทีครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาข้าวไปเลี้ยงวัวดีกว่า ไหม เปิดสิ โอเคพวกนายเดี๋ยว โอเคซ้ำกันแล้วก็ออกลูกดีมาก ส่วนฟาร์ม NPC เป็นไงบ้าง สวัสดีมีอะไรให้เทรดบ้าง โอเครู้สึกว่าจะมีกระดาษ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอากระดาษแป๊บหนึ่ง หลบไปเร็วอย่ามาขวางทางออก หลบไปหลบไป เอาไปตัดทำไม เมื่อกี้ผมจะทำอะไรนะไปเอากระดาษมาแลกกับ NPC ตอนนี้เรามีโอ้โหสวยงามเหลือเกิน เงียบ โอเคเดินเก็บ ตรงนี้เรายังไม่ใส่เชดนะครับโอเคช่างมัน เอาเป็นว่าตรงนี้แม่งมีไอ้นี่เยอะมาก มีอ้อยอีกไหมอ้อยต้องการอ้อยเยอะมาก มีเปล่ามีเปล่า โอเคเราต้องการหนังสือเยอะมาก อันนี้อะไร Empty Map เฮ้ยเจ๋งว่ะ แต่ไม่เราจะ แหลกเว้ย โอเคเราจะไป แลกทำไมมันชอบเดินอยู่แถวนี้วะ มันเห็นประตูบ้านเราเหรอฮะ มันเห็นประตูบ้านเราเหรอ บ้านเราก็ไม่ใช้ประตูนี่หว่า ไอ้นายนายนายอยู่เฉยๆก่อน โอเค เปลืองจังเลยวะฮะ แล้วทำไมมีแสงเลยวะมีแสงมีอะไร โอเคนะนายคงจะอยู่ได้นะ นายอยากมีเพื่อนไหม เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีนะ เดี๋ยวไว้ ภายภาคหน้าต้องมีแน่นอน โอเคแถวนี้แม่งแหลกบันไล แหลกบัดซบ โอเคเป็นเพราะอะไรวะถึงแหลกได้ขนาดนี้ ลาวาคิวเหรอ หรือว่าวงจรเลสโตนพวกนี้ อะไรที่ทำให้มันแหลกวะ ไก่ก็ไม่มีแล้วนี่หว่า โอเค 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 โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ หลังจากการฟาร์มที่ยาวนาน เกิดอะไรขึ้นบ้าง บริเวณนี้จะต้องมีพวก ไหนดูของซิไปถึงไหนแล้ว ก็มีแต่เนื้อซอมบี้นะครับ เนื้อซอมบี้ สวัสดี ไงบ้าง สบายดีนะ เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ไปอีกนิดหน่อย ไม่เอาดีกว่า ไม่ขุด ไม่ขุด โอเค โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับวันนี้เราก็จะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยว่ะ เหมือนจะมีตัวอะไรมาหลอยตูดเรา ปิดตรงนั้นไว้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย